ข้อ 8 เขาให้สูตรของ fx แล้วก็ gx มา แล้วก็ให้ประโยคนี้มานะ gof เนี่ยคือให้หาค่า f ออกมาก่อน แล้วเอาผลลัพธ์มาหา g ต่อเป็นแบบนี้นะ ส่วนทางขวา fog เนี่ยก็คือให้หา g ก่อน แล้วค่อยเอาผลลัพธ์มาหา f ต่อ ก็คือแบบนี้นั่นเองนะ ก็ fa เนี่ยก็จะได้จากการเอา a ลงไปแทนเป็น x ในสูตรนี้ ก็จะได้แบบนี้นะ ส่วน ga ก็เอา a ไปแทนในนี้ ก็จะกลายเป็น a กำลังสองแบบนี้นะ ga ลบ5ก็คือเอา a ลบ5ไปแทนเป็น x ในสูตรของ g ก็จะได้แบบนี้นะ fa กำลังสองก็คือเอา a กำลังสองไปแทนใน x ของสูตร fx ตัวนี้ก็จะได้แบบนี้นะ ก็ใช้สูตรกำลังสองสมบูรณ์ กระจายกำลังสองเข้าไป ก็จะกลายเป็นแบบนี้ a กำลังสองกับ a กำลังสองก็จะตัดกันได้นะ ย้าย 25 ไปลบ แล้วก็ย้ายลบ 10 ไปหาร ก็จะได้ a เท่ากับ 3 นะ ข้อนี้เขาถามก้อนนี้มีค่าเท่าไหร่ ถ้าเกิดเขียน f กับ g ติดกันแบบนี้เนี่ย หมายความว่าให้หาค่า f กับ g แล้วเอามาคูณกันแบบนี้นะ ก็ตะกี้นี้เราได้แล้วว่า a เท่ากับ 3 ก็แทน a เท่ากับ 3 ลงไป ก็จะได้แบบนี้นะ ก็เอา 3 ลงไปแทนใน x ของสูตรของ f กับ g เนี่ย ก็จะได้แบบนี้นะ ก็คิดเลขออกมาเนี่ย จะได้ผลลัพธ์ก็คือลบ18 เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือข้อ 2 นะ